นี่ครับน้องๆเห็นป่ะซื้อได้ไม่จำกัดเลย โอ้โหนี่ครับผมซื้อมาเลยครับ อ่านี่แหละครับทุกคนหมุนไม่จำกัดทุกคนครับผมไงนะครับผมหมุนมันเลยนะครับเป็นไงโอ้โหได้ของดีว่ะ
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัตทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The My Six นะครับผม และในวิดีโอนี้ก็จะมาทำการแจกเกมโปร Stickman Legends เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด เจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มาพร้อมกับเงินไม่จำกัดแล้วก็เพชรไม่จำกัด และปลดล็อกทุกอย่างเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันเลยแล้วกันนะครับผมว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับผม
สิ่งที่เราซื้อได้เลยนะครับผมก็คือ Energy ก็จะเป็นสายฟ้านะครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไร มันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะ แต่ก็ซื้อมาเถอะ <laughs> โอเคซื้อมาเลยนะครับผมรัวๆเลยนะครับ
อ่าโอเค พอดีกว่านะครับ ผมก็สังเกตเลยนะครับ ผมว่าเงินเนี่ยจะไม่ลดนะ เราซื้อได้รัวๆเลยนะครับ เราไปหมุนในนี่ดีกว่า Lucky นะครับผม Lucky เนี่ยก็หมุนได้ไม่จำกัดนะครับ เราจะหมุนแบบทั้งวันก็ได้นะเงินไม่ลดนะครับผม
โอเคนะครับผมเราหมุนกันเลยแล้วกันนะครับเราจะหมุนทีละสิบนะครับผมโอเคหมุนมาเลยจัดไปเลยนะครับยาวๆไป
ได้อะไรเนี่ย <laughs> ได้ขอเกลือเกลือ โอ้ ปะหมุนไปนะครับผม
โอเคครับผมเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับทุกคนครับผมไป let's go
เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตัวเกมนะ ผมจะให้เราต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดปีศาจแล้วครับผมนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย
โอเคครับผมเอาเป็นว่าไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นตัวเกมนี้เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในล่างใต้คลิปเลยละกันนะครับผมก็สามารถที่จะมามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายทุกคนลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ